พลังตัวเลขแห่งการถูกหักหลังถูกโกงโดดเด่นมากๆก็คือเลขหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่ง ทำคุณกับคนไม่ขึ้นทำดีกับเขาเขาไม่ดีกลับมาให้ใจเขาไปหรือให้เงินทองให้เงินเขายืมเขากลับทำร้ายเรา มันเป็นพลังที่แปลกมากนะครับเป็นเลขของการหักหลังการเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรแบบนี้เป็นต้น พลังตัวเลขแห่งการถูกหักหลังถูกโกงโดดเด่นมากๆก็คือเลขหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่ง ถ้าใครได้ใช้ ก็อาจจะไม่เจอทุกคนหรอกแต่ส่วนใหญ่เจอนะ คือ ทำคุณกับคนไม่ขึ้นทำดีกับเขาเขาไม่ดีกลับมา ให้ใจเขาไปหรือให้เงินทองให้เงินเขายืมเขากลับทำร้ายเรา มันเป็นพลังที่แปลกมากนะครับเป็นเลขของการหักหลังการเรียกว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูนะครับอินโฟกราฟิกก็บอกไว้ว่าใจร้อนเผด็จการนักเลงพูดตรงทำคุณคนไม่ขึ้นถูกอิจฉาริษยาระวังถูกโกงหักหลังในธุรกิจสำหรับธุรกิจในเลขนี้มันอันตรายมากนะ คนกินเงินเดือนโดนหักหลังโดนแกล้งมันไม่หมดตัวแต่ทำธุรกิจเนี่ยถึงขั้นล้มหมดตัวกันเลยทีเดียวลองมาดูรีวิวครับใครโดนบ้าง ดิฉันก็มีแบบนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งเพื่อนโดนใส่ร้ายจากคนอื่นนะครับโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะเลยอันนี้ ล้วนมีหนึ่งแปดที่เขาเก็บสถิติมา เคยเจอลงท้ายหนึ่งแปดอ่ะนางโกงเงินเกษตรนะครับ คือพลังตัวเลขเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับการถูกโกง บางทีเราไปวิเคราะห์ว่าคนนี้เป็นผู้ถูกโกงก็ได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ถูกโกงนะไก่แบบหนึ่งบางทีไปโกงเขาก็มีเพราะว่ามันเป็นพลังเกี่ยวกับการหักหลังมันจะวนเวียนอย่างนี้การดูว่าใครถูกโกงไม่ถูกโกงเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักว่าตัวเลขเสียตัวเลขอ่อนแอนะอยู่ในตัวคนนั้นหรือเปล่าถ้าตัวเลขอ่อนแออยู่ในตัวคนนั้นเยอะคนนั้นจะเป็นคนโดนนะครับ อ่าตัวเลขนี้อันนี้ถูกเบี้ยวเงินบ่อยสองห้าแปดห้าแปดห้าสองหนึ่งแปดอันนี้นะครับเบี้ยวเงินบ่อย อันนี้คนใกล้ตัวหักหลังค่ะทำคุณคนไม่ขึ้นยืนยันเลยถูกใส่ร้ายถูกโกงมาตลอดนะครับใช้มาสิบสามปีคนนี้น่าสนใจเนาะแปดหนึ่งสามแล้วก็ไม่บอกว่าเลขอะไรนะครับสามปีที่ผ่านมา โดนล้มไปถึงแปดล้านตอนนี้แย่ทุกวันนี้เลย นี่คือสิ่งที่ผมเจออยู่เป็นประจำแล้วตอนนี้ก็คือคอมเมนต์ที่มาย้ำมาเตือนว่าเพื่อนร่วมโลกของเราที่ใช้ตัวเลขเหล่านี้เป็นแบบนี้จริงๆนะครับอิจฉาริษยาโดนทำร้ายโดนหักหลังโดนโกงโมโหใจร้อนนะครับแล้วก็โดนหมั่นไส้อันนี้โดนหมั่นไส้ไม่มีสาเหตุก็ขึ้น ลองดูครับดูแล้วมันจริงแล้วมันควรจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนอย่าปล่อยให้ตัวเลขมันมาทำร้ายเรา เรามีความรู้เราตรวจได้แล้วเราเรียนรู้ให้มากขึ้นเราจะแก้ไขมันได้ขอให้ทุกคนพยายามลุกขึ้นสู้นะครับส่วนหนึ่งของพลังตัวเลขจะทำให้เราดีขึ้น